มาดูบรรยากาศในบ่อนะครับช่วงที่จะ เริ่ม ทำการแสดงครับสำหรับทีมงานฟ้าบันดาล หน้างานในการขุดลอกหนองแคร ตำบลทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ข้างล่างหน่วยบริการเป็นฝั่งของซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ ป๋าตะวัน ข้างบนรับดินเป็นฝั่งของสองร้อยสี่หนุ่ม หนุ่มเบียร์
โอ้โห
อย่าง อย่างนั่นท่าอย่างนั่น ฮะ ท่าอย่าง ท่าอย่างวะหัน
ไปสตึกเลยไปสตึก
ผู้ใดกันไปสตึก
เอาเขาแท้มาไปสตึกไปเก่าที่เนาะไปไปที่เนาะ
บ่ เดี๋ยว จักแล้วบ่ท่านเฒ่าเนาะเลยบ่ฮู้
ไปสตึกไปสตึกก็บอก
สลัดแท็กทิ้งแล้ว หลังจากที่โซ่ขาดอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ช่วงเช้า สลัดทิ้งแล้วเหรอ มันเดินไม่ได้ก็ตักมันทั้ง ทั้งที่ไม่มีโซ่นี่แหละครับ โน่นนะโซ่อยู่ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยหม้อน้ำแตกเลย เฮ้ยเฮ้ยหม้อน้ำแตก <laughs> นี่คือประโยชน์ของบางฝุ่น <laughs> ก็ยืนกระต่ายขาเดียวนะครับบริการอยู่ด้านล่างครับป่าตะวัน ลุยกันไป อีกไม่กี่วันก็จะ ย้ายตามป่าจ้อไปแล้วครับ ก็จะเหลือ นมเบียร์นะครับ นมเบียร์ก็น่าจะได้บริการอยู่ด้านล่าง แล้วก็โกเบ โกเบก็ ทำงานได้บ้างไม่ได้บ้างแหละช่วงนี้ ไปจวด เสียสมชาย นมใหญ่จาก บ้านขามพิบายแคนดงบุรีรัมย์ พอรถ เดินไม่ได้เนี่ย เราอยากจะไปขุด หน้าใหม่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าตรงนี้มันลึกเข้ามาเรื่อยๆแล้ว มันลากออกไปไกล ลากเกียร์หนึ่งออกไปนู่น ร้อยกว่าเมตรนะกว่าจะขึ้นบ่อนะถึงโกเบที่คว่ำบุกกีอยู่ แล้วก็วิ่งอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมามาเทตรงนี้ ถ้าตัดไปตรงนี้ได้ไม่ถึงห้าสิบเมตร ประมาณสามร้อยเมตรได้ครับ ปากบ่อห้าสิบบาท ก็เลยจำเป็นต้อง ลากยาวออกไปแต่ถ้าเอาตรงนู้นได้เนี่ยมันมีตรงนึงที่รถป๋าชัยจอดยกดำเลย มันเดินไปไม่ได้ ป๋าตะวันบอกด่วนด่วน ด่วนจีด่วนจี ดินก็เหนียวเหนียวแล้วครับ ประมาณสิบเที่ยวก็จะจอดแคะกระบะกัน ทีนึง แต่ว่า บางครั้ง ก็ แคะเที่ยง แล้วก็แคะเย็นเลย เนี่ยยังไม่ติดนะ รับดินครับ นี่ก็เหลือสี่ฟัน ฟันที่ห้าก็เหงือกขาดไปอีกแล้ว เนี่ยนมเบียร์รอรับอยู่ตรงนี้ เทเสริมหลังคันนะครับ เสริมหลังคัน นมเบียร์ก็จะเกลี่ยให้เต็มเต็มแล้วก็จะแต่ง slope หลังคันชั้นบนไปพร้อมเลย มาค่อยๆทยอยกันมา ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆป๋าชัย ตอนนี้ป๋าชัยก็ถือว่าเป็นอาวุโสสุดในทีมครับ ในหนึ่งในหกเอาป๋าชัยนี่แหละ อาวุโสสุด จากบ้านอ้อตลิ่งชัน นี่จากเขตของอำเภอชุมพลบุรีนะครับตำบลสะขุด จังหวัดสุรินทร์เลยมา มาสองคันนะชุมพลบุรีส่งเข้าประกวดสองคัน เสียตาลแล้วก็ป๋าชัย ส่วนนี้ก็จากศรีสะเกษ นะครับพี่ต้อม นี่ก็แคะกระบะทั้งวันติดไม่ติดก็แคะทั้งวัน ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา รถก็แรงประจำทีมด้วยอันนี้ โอ้รอบนี้ติดเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูที่เทกันครับ ตามไปเลยเนี่ย ลากเกียร์หยอดหลุมมาเรื่อยๆคลานออกมาเรื่อยๆเนื่องจากว่า รถเกตนั้น ยังไม่พร้อมใช้งานครับ ท้องอ่างแตก ก็เลยถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็เลยต้อง ไปได้เต็มที่ก็แค่เกียร์หนึ่งกับความเร็วที่จำกัด นะครับไปเร็วไม่ได้ครับระบบช่วงล่างจะไปก่อน แนบหักตัวหนึ่งนี่ยุ่งเลยนะครับ ขาดทุนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนิ่มได้ต้องนิ่ม รถเปล่าจะวนมาอีกทางหนึ่งวนลงมารับบัตรรับตั๋วฝั่งนี้ ก็มี พนักงานจ่ายบัตรจ่ายตั๋ว นะครับจ้างมาวันละสามร้อยบาทจ่ายตั๋วอย่างเดียว นี่คือฝั่งของคุณปู่ฟ้าบันดาล จอดเคลมครับ แพคอนโทรล เช็ครั่วซึม นายช่างมาถอดไปแล้ว ผ่าเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเอามาประกอบให้ นี่คือ รถบริษัทของฟ้าบันดาลนะครับหกล้อแล้วก็สิบล้อ ใช้บรรทุกของมาอย่างเดียวครับบรรทุก ท่อสูบซิ่งแล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือของใช้ ไม่ได้วิ่งงานนะครับถ้าวิ่งงานนี่บันเทิงแล้ว ก็จะจ้างรถร่วมอย่างเดียว นี่ครับพอเราวนขึ้นมาเนี่ยที่เทก็จะอยู่ตรงนี้มองกลับลงไปก็จะเห็นแมคโครด้านล่าง โอเคครับ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ